สวัสดีครับแนะนำสินค้าครับผมนี่คือเปลโยกรุ่นใหญ่ นะครับขนาดใหญ่ของยี่ห้อ Attoon นะครับผม รุ่นนี้นะครับสามารถใช้ตั้งแต่น้องแรกเกิดนะครับผมมีของเล่น body ใหญ่กว้างกว่าปกติทั่วไปนะครับผมขนาดใหญ่ ครับ เวลาเอาล้อลงก็สามารถเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเอาล้อขึ้นก็จะเป็นเปล โยกเยกนะครับเนี่ยครับล้อขึ้นก็จะโยกเยกอย่างนี้ประมาณนี้นะ ครับผม ส่วนมากก็เอาล้อลงนะครับก็จะเลื่อนกล่อมน้องนอนครับ ไว้ป้อนนมป้อน ข้าวน้อง มา3ระดับครับผม แล้วก็มีรูอยู่3รู นอนสุดก็คือ ออกมาแล้วได้ขนาดประมาณนี้ก็คือ จะเป็น นอนระดับประมาณอย่างนี้นะครับนี่คือระดับนอนสุดนะ ครับ รอลงนี่คือขนาดนอนสุดนะครับ ปรับได้3ระดับ3รูนี้เลยนะครับเอาเหล็กค้ำไว้ที่รูนี้2ข้างนะครับ2ข้างอย่างนี้นะ ครับ รุ่นนี้จะมีสีให้เลือกนี้3สีนี้นะครับแล้วก็จะมีให้เลือกทั้งแบบรุ่นที่มีของเล่นแล้วก็ไม่มีของเล่นด้วยน่าจะชอบครับผมนี่คือ ยี่ห้อ Attoon ใหญ่สุดแล้วที่มีนะครับ